สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ ซึ่งปกตินะครับ ผมจะทำ YouTube Channel เนี่ย ผมจะลงวิดีโอทุกวันเว้นวันนะครับ แล้วก็จะตอบคำถามตอบคอมเมนต์เพื่อนๆตลอดนะครับ แต่ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมประจำจะข้องใจแน่นอนว่าทำไมผมถึงหายไป ผมถึงไม่ตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ นั่นก็เพราะเจ้าสิ่งนี้ครับ นี่น้องอาร์ติส หนูชื่อน้องอาร์ติสค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆก่อนลูก สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอาร์ติส <laughs> นั่นแหละครับดวงอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมกับเมียไปคลอดน้องอาร์ติสออกมานะครับ แล้วทีนี้นะครับในคลิปนี้นะครับ ผมก็มีคำถามสั้นๆถามเพื่อนนะครับ ผมอยากรู้ว่าน้องอาร์ติสเนี่ยหน้าเหมือนใครครับ ระหว่างเหมือนพ่อกับเหมือนแม่นะครับ ดูที่มุมนี้นะครับ จะมีขึ้นให้เพื่อนกดฟุ๊บแล้วจะมีตัวเลือกนะครับว่าเลือกเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่นะครับ เดี๋ยวตอนหลังผมจะเอาหน้าทั้งสามคนมาเทียบกันให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วตอบผมหน่อยนะครับว่าเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่นะครับ หรือถ้าใครกดตรงนี้ไม่เป็นนะครับ ก็คอมเมนต์บอกที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยก็ได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอที่ผมลงเป็นประจำผมก็จะพยายามทำลงเหมือนเดิมนะครับ และคอมเมนต์ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะมานั่งอ่านและตอบเพื่อนๆอย่างเช่นเคยอย่างแน่นอนครับผม อย่าลืมนะครับ กดตรงนี้แล้วช่วยบอกผมหน่อยว่าน้องอาร์ติสหน้าเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่นะครับ และที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามความสนุกแบบไร้ขีดจำกัดกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ สวัสดีครับ